ครับ ห้อยผู้ใดชมขี่กระเทือคือหลายแต่แสดงหมวดล่ำก่อน ล่ำไป <laughs> ต้องกินยาสูบพ่อเยอุดมนะลูก
เสียงแค้นเสียงโชว์นะครับ ย้อนยุคคือแต่เก่านะครับ เป็นโอกาส ดีนาทีทองนะครับได้มาล่ำแบบเก่าๆให้พี่น้องเขาฟังนะครับผม โอละนอ เลี้ยวราชตุภวังธรรมวังเทสายทีตั้งแต่เรียววาการวิโกแปลลงโสวนุขอระวีเลวสียอมรองวัฏสัตเตสุในปัสสัตปตุสเลมีเสียกันไปรอที่มหันตาการดูเดือนหายาคาอุปมังยังอุปไม ท่านใดมิจังพุทธเจ้านั้นนกขอระวีห้องวันหนึ่งสามยามห้องยามมือเศร้าหมายถึงหยังห้องยามมือเวทหมายถึงหยังห้องยามมือแรงหมายถึงหยังโตใหญ่โตใดโตยาวขาใดห้องยินไกลไกลปานใด หมอลำแต่เก่าก็จะว่าจังสี่เลย ฟ้าขันเจ้าได้ให้เจ้าเจียงออกมาขันบ่ได้นั่งท่ายอมไว้ตั้งแถว โอ้ โน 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 เอ้ย เอาหาในเจลำกินลำดิ่นจำนงบ่ได้จมเขาจำนงละที่เราถึงเขาเหลืองศีลศีลเด้อมีเนี่ยแปลว่างดเป็นเรียกว่าวิรัต วิรัตปฏิบัติตามทางตะโกสู้ตั้งสีลังบัตเตอร์สีเลไปกวาสีลังสัมปทาล้วนแต่ทางงดเป็นทางหลายฝ่ายดีเป็นละจะศีลเจ้าสี่ตามยังมีมาผู้รักษาตัวศีลก่อนห้องเข้าตังยังมีเกตบุตรเจ้านายพานเดินป่าหาเนื้อพอขาป้าขาเนื้อมาเลี้ยงลูกเมียท่านนั่ง เนื้ออยู่ในป่าปีนี้พอจับศีลกินท่านจากเขาเช่าบาทนี่แหละจะทำการขาปลาปังย่างบาปตาจึงองค์เราพระเจ้าเฮาหนังสองย่านพระองค์การของลูกตั้งแต่อนาคตจะเป็นคนมีบุญต่อไปภายหน้าถ้าหากทำการตานั้นไปเสียโปรดงาที่ลำบากกว่านี้องค์ที่สองเห็นแจ้งมาหอดมือเต่าแปดทับวันถิ่นพระองค์เห็นทางสองท่านเดินด้านวันนั้นสัพพัญญูเจ้าเสด็จไปทรงปวดผักอานาโยต้นต้นไม้ใส่ความหัวไผ่ปักอยู่พูดต้นไม้มีทัศนาการนะปัดนี้จากก้าวถึงในพานโอเคยเดินดันพ่อเตถึงวันนั้นก็เจียบตัวดังตาหาเรื่องพอขาป้าขาเหนือมาได้ดังวังท่านเลยนั่นสวนภายไหลของพนมผาพอเห็นสูงสักษาสวนท่านเลยล่ะเลยเอามาที่ห้องใส่ท้องโหงโนเลยเราเห็นหมูเนื้อเต็มเก่าหอมให้ท่านได้ขึ้นหนาวไม่หนาวปูงขยิ่งเอาได้ยินเสียงเศร้าเศร้าแม่เสียงโหงห่ามโหงเลยจะตามนายพานและพานนั้นพานอย่างใดหนีอย่างอยากไปเดินดงดัน เดินเข้าป่าไผ่ ยในพานว่าอยากได้ฝูงโมสัตสาไปเลี้ยงดูบุตรตาหนึ่งเมียทางบ้านอันว่าฝูงยังเก่งทักษากาไก่พานว่าอยากได้กุ้งเนื้อมังเมยกันอยากได้พอนอยากหอนสาเรียนคาถาน้ำเฮาจือเอาผ่านเลยเจ้าจะตกลงพร้อมเรียนเอาคือว่าไอ้ทองเป็นคาถาเป็นมนต์ข้ามเบื้องต้นพงเจ้าว่าสั่งสอน บทคาถาขึ้นต้นข้อหนึ่งว่าปานาข้อที่สองอทินนาข้อที่สามกามีข้อสี่มุสาข้อห้าสุราจือมาให้จำไว้ในภาพจงกระลำไว้ปานายากาทางอาทินนาเจ้าอยลักจะสอสายจ่อหมอมือพอตามนั่นยาเสพเมถุนเป็นลูกเขาเมียเขาอยาจะไปนอนใกล้ มันเป็นอย่างวตีว่าเป็นลูกเขาผัวเขาอย่าที่ไปนอนใกล้มันเสียผ้าโลกมองเอาเวจีเอ้ยเจ้าผัวจี ข้อที่สี่คือมุสาวาไว้จะตัวเลี้ยวลายข้างพอหานั้นอย่าเสพสุราบานในพระธรรมคาถาตาพึ่งมาบ้านพ่อจะมาเรื่องหองเงี้ยนกายไม่นางขอเลยถามเขาขอเมียเลยถามเขาขอถามขอ ผัวเลยว่ามือนี่บ่เราเอ้ยบ่ได้ดอกเนื้อในแต่ข้าขาเนื้อที่ไม้ไพ่หลังคาเข้ากระลำใดเมียเลยสนใจโลดขอฟังมนต์กล่าวผัวเลยไขเข้าคอจะเหล่าต่อเมียเมียพันมาจังสั้นขอหนึ่งว่าปาหน้าบ่ขาตัดชีวิตก็ตายแล้วที่เท่าเข้าเสียวยังเลี้ยงบุตรตาจังสีเยอะ เอาไปขึ้นใส่แม่เขาเอาไว้มันบ่ดี ข้อที่สองวันนี้รักเพิ่นกับผิดมุ่นเข้าเป็นคนอุดตายเอาไปขึ้นทะเมเท่าในพัดฟังเมียเว้าผัดคือคำนอเมีย ว่า เอาไปขึ้นเบื้องกว่านาพ่อตะวันมือเท่าพันเท่าดังเอาไปเพิ่นว่าขืนบ่ได้เรียนมาสมควรถ้าในเบิดความขืนกับเราเรียนเราเพิ่มเพื่อได้เติมเอาให้ในภาคหลับติดแตกพวกวิกาละโปนับจักกีตาวาเนกมาลาแปดพอแถมทำนำทวี โอ้ นอ เอ้ย นา อันนี้ คือนายพันขึ้นศีลคือผู้ว่าขี่ไล่ แต่ว่าอยากคิดดีอันนี้เป็นคติฝากพี่น้องเอาไว้สักวันเนาะเอาบัดนี้สมัยนี้สมัยใหม่เพื่อเด็กละแบบเก่าๆที่ละมาแต่ปฐมปนาแต่ปฐมมากับปฐมมาบนลูกสักโลกไผ่สางก็แก่เฮียงยาผู้บอกแค้นบัดเนี้ย ตั้งแต่ล่ำเราได้กินหมากปอดจริงๆได้กินหมากที่โฮล โดนไปตัวหนีว่าได้เบาหวานขึ้นเทวลำพูเลย
โอ้หมอลำเบาหวานจี
เอาฮาลีหรือสิลำจะได้พอละพระเจ้าแม่ตาแต่ว่าท่านได้เกิดมาอากาศการแฝงเป่าด้วยหนตัดเลือคนวัฒมีแต่เกี่ยวนี่กี่ว่าท่านตั้งดวงดาวว่าท่านแต่งดวงดาวว่าท่านมีดีดีข้าวกี่ตอนหลังเตติผมสั้นฟ้ายังหาว่าท่านได้ตั้งทุกแกงมา15สั้นดินว่ามีไปแกงมานั่นตามอันวดีมีน้ำตาเทบัวใหญ่ยังนานแล้วเราประทานเกิดขึ้นความเก่งต่อไปเริ่มเรียกได้ก็เกิดพัฒพีก็ได้มีหลักที่มีอย่างดาวต่อมาเดียวนี้ตามคำที่กล่าวอ้างฟังในพวกโมทานนานารักษาผู้รู้ แขนไหลใส่ล่างนับหัวหลังเป็นไปได้เก้าขวดเก้าล้านคือที่สงไข่ได้ตอนนั้นเราก็มีอันไหนเป็นพื้นเปล่าวางยังบ่มีจักยางอากาศไม่หมดละเจ้ามูลพูดกี่ไป เนี่ย ได้ยินเสียงไฟเข้าฮอดพุ่นบ่เนี่ย มันเป็นตาที่ฮอดแจ้งบ่เนี่ย
โอ้ ตัวฟังแล้วจะไปก่อน
เอาไว้บนหันสักวันหูจับท่วมแล้วหูบ่เมยก็หาบอลลงแบบเนี้ย
ไปแจ้งบ้านแล้ว
เอาแล้วนี่ยกมือขึ้นใจเก้าความตักคารวะตาหลับเลือดเพียงพายังน้ำปอเก่าเดี๋ยวตัวขอไปต้มผู้ผักงูหากบอกว่าผู้แหกนี่มีเรื่องต่อมากินยางผู้แขกมาผู้ขอบผู้ทานมีเนท่านมาเบิดโตอรพัดเขียวผู้เขียวผู้โก้ผู้คิดที่เรา ที่เราผู้พาลาเลือพานกเข้าผู้เก่าต่อกันผู้ในกรุงเกียรตินั้นมีคือเสียงเจ็ดผู้เวียงหรือผู้เขียวหรือผู้มีผู้เท่าเท่าเรามาจางยังมีน้ำเขียวก่อนข้าวของสัตว์เก่าสัตว์เก่ามาเราอยู่ของเมืองนี้สู่เยี่ยมโลกสวนเริ่มสร้างเรื่องห้ามคือแก่มนุษย์เลือดังใจจนสุดเขตเมืองแก่ภาคบริวารยากาศบมาหลายอยู่สวยอยู่สวยยังมีมหาภาพบอก เฮ็ดที่กาเกิดจอมมาตูนางเกิดพอเป็นผู้บารมีเกิดเสียปีพระท่านมืดตาพ่อกันกับตาทางเงานั่นอยู่ประมาณ8 ศอกสีหน้าเหลียววัดดอกกิ้งกากิ้งกาพูดอย่างยอดตามหน้าดูหน้ามาไฟคูทู่เจ๊คือพอละเป็นผู้เป๊กเดี่ยวมอมีท่าเขานี่แจกเขาขวางกันผาตันพระตองพระตองของอโนบาติให้ลงไว้วางคอสีหน้านอนตอนให้สัญญา
โอ้ ไป โอ้ สมควร
ขอบคุณครับ
ลมมาพักควร โอ้หาเบิ่งยากเด้อไม้เนี่ยก็ได้ นะ เอากะนั่นละเป็นตัวจะได้อยู่บ้านผมบ่มีน่ะ คำว่าหายากเนี่ยมันบ่ใครมี
มาก่อนเต็มหัวเข้มปวดมาสมไงจบ
เราเขาก็บ่ใส่พร้อมเลย
โอ้ ละนอ เมื่อบ้านในบ้านบ้านก่อนเมืองห้อมบัดโตซ่อมมาโลดบ้านคนกำลังดีคนใจสีกำลังรวย เพราะคนสวยมีหลายการค้าขายความเจริญหนทางเดินพัฒนาการศึกษาความสูง ให้คำมุ่งหาผลคนทุกข์บ่หอนดีคนมีบ่หอนให้ ให้อยากได้เฮ็ดเอาทำเอาเด้อพอเด้อเราคนว่าไปอยากทุกข์ให้เจ้าไปเป็นโจรใครอยากเงินโดดก็รักษาความสะอาดผู้ฉลาดแต่เข้าวัดฟังธรรมขอโทษเด้อผู้ที่มาฟังลำบ่แม่นบอกแม่นสอนตักเตือนกันมันเป็นของธรรมดาพระมาโทมัดจุโนมัดอังผู้มาฟังทั้งหลายถ้าว่าเฮาทำดีมีศีลธรรมประจำใจ จะเฮ็ดใดทำใด มันก็ ไปเรื่อย
โอ้มีฮอดระฆังไหม ครับ
โอ้ ละนอ
ฮะ เครื่องระฆังนักมวยน่ะ
พี่น้องไม่ ชาวไทย
มันมีแนวจียกที่หนึ่ง
เอาฮานี่เดี๋ยวในประเทศไทยเนี่ยจะเล่นก้าวหน้าหมดทั่วโลกก่อสร้างอารามงามตางามไปหอดวัดว่าพระสูงองค์เจ้าให้มาเห็นนี่ก็เบาหลายอย่างสาบสนงามหอดผู้หอดคนเป็นเมืองแฟชั่นไม่แต่คนดูมันสารอยู่ทำกินเดี๋ยวนี้ทั่วแผ่นดินมีราชการเกษตรผืนแผ่นดินประเทศเป็นที่เหมาะสมจะเป็นเมืองนิยมพืชพันธุ์หลายอย่างเห็นหมากไม้ตั้งกากมังขุดลำไยเห็นสินค้าออกไปแล้วเป็นเงินหลายล้านและไม่กล้าลายกับเกษตรกรรมการปลูกเห็นหมากก็หมากไม่หลายล้นสวรรค์นอกจากนั้นอย่างอื่นก็มีหลายนโยบายของรัฐส่งเสริมหลายด้านหลายด้านผู้ปัญญาชาวบ้านหัตถกรรมแบบเก่าวัฒนธรรมเฮาบ่มีผู้คิดพอและเสลมเลิกไป
โอ้
องค์สมเด็จหากบ่ลมละคินีก็ได้พระองค์ทำมอนขีดภูมิปัญญาของไทยคอยฝ่าลาไว้ ลาไว้ข้างในเลือไฟแม่ไอบัดปีหัตถกรรมรอปันของใส่ครอบครัวทั่วทุกกรรมสิ่งนี้เลยคิดเห็นออกมาเป็นลายดอกหลวงท้องเอี่ยวตัดเป็นเสื้อแพรว่าผ่านตาเกิดเป็นของมีค่าต่างประเทศก่อนได้เห็นย่อมว่าดีรัฐธรรมบ้านเดียวนี้อันแรกเขาก็หัวพัวถึงหมดยังแจกปันเงินทองแบ่งสรรการใส่ แต่เจ้าไปเล่นการพนันเดียว บ่ฟังความเพิ่นเบาพระสยองทอดใจเดี๋ยวนี้แห่งเป็นหายในโลกเมืองมนุษย์จักทางไผโตไผขากันนั่นหุ่นบาปปุญมีเรื่องไม่ทำการดีปุญคนว่ายาขาคนศาสนาพระนามสมนี้รวมเกินแม่นละสิเอ แล้วเองมันก็บอกหัวซาศาสนาคำสอนบ่ห่วงเลยเจ้านี่มานี่มาถึงเรื่องถึงข้าวถึงว่างแถวนี้ตะวันนอกกลางบ่น้ำมันล้วนล้วนเร็วขาลกกันเดี๋ยวนี้นั่นไผก็บ่ฟังไผเอาแต่ใจไผมันขากันอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ถึงสิมีการหาหรือที่การไกลเกลี่ยรัฐบาลจนเจือห้ามเท่าไหร่ละได้ผสมนี่บ่ฟังเดี๋ยวนี้ยังบ่ยังหากันอยู่บ่มีหยุดห้องคนเอาอาวุธจูดเฮือนเผาบ้านหาตำรวจทหารบ่มีเศร้าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เบ้มาถึงเขาได้ตัวกะข้าวพุทธองค์ว่าไว้ไปน่าสิเปลี่ยนแปลง
ไปรับนั่นน่ะเต้ยเต้ยรถเด้ตั้งเลย
เอาอันนี้สมมติมันเปลี่ยนจังได คุณจำนง มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หรือไปในทางที่บ่ดีบัดเนี้ย การเปลี่ยนแปลงของโลกของเฮา มันเป็นจังไดแน่บัดนี้สียาวๆได้บัดนี้สียาวๆตั้งแต่สมัยก่อนเพิ่นเอาเข้าเกียร์เข้าเกียร์เลยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามยาวกันสู้มันเอิ้นยาว อ่ะ ลองเข้าเกียร์มันกันอะไรบัดนี้ไป ยาว
3 4 5ไปเลย โอ้เอลดีไหม เอลดีไหมมันอ่ะ เอลดี
เอาเจ้าฟ้อนเหมือนกันนะคือฟ้อนงามแท้
อย่ามาหลอกคนจะกวนคนให้แห้ง
นี่คือสมัยก่อน ลำแล้วก็ย้อนฟ้อนแข่งกัน ให้สิได้หลายทา หลายจังหวะ อันนี้คุณว่าลีลานาฏศิลป์ นะ
เอาหน่อย
เอาบ่ เอาบ่ทา
เอา
เอาบ่ลูกหลานอย่าเพิ่งบ่
เอาลูกอย่าเบิ่งอยู่
เดี๋ยวให้เราเรื่องบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปสักก่อนเนาะ จังสิฟ้อนให้เบิ่ง เอาฮันนี่พุทธพระองค์ว่า ไว้แต่ก่อนมาโดนแต่ในประทนมาอยู่คนยังเท่านั้นจนละมาถึงแนวนี้จากปีแล้วอีพอจนมาถึงพศ2500ปลายแล้วจะมาได้เข้าถึงกลางทุกวันนี้ขอดเครื่องศาสนาในโลกาเมือง ศาสนาศิลาที่ช่วยเนี่ย มักละมีผลมาลูก เอาฮันนี่พุทธพระองค์ว่าไว้ แต่ก่อนมาโดนแต่ในประทนมาอยู่เพิ่นยังเท่านั้นจนละมาถึงเดียวนี้จากปีละอีพอจนมาถึงพศ2500ปลายแล้วจะมาได้เข้าถึงกลางทุกวันนี้ขอดถึงศาสนาในโลกาเมืองมนุษย์ยังไว้หลายด้านผู้การเมืองสงครามขนาดใหญ่ให้ละเสตกจากฟ้า เด็กกาละสิพุทธจากน้ำสงครามนั่นละสิเกิดทั่วทุกทีพญานาคสิคนทิพเป่าผ่านมหาสิพระเจ้าอิทธิพลขนาดใหญ่สร้างสัตว์ตังในละภัยเสียนยานภาพให้ทำลายดามโลกคนบอกนักกีนักคนบอกว่าบาปกฎหมายมีหลายแนวมาเหตุใส่คนเฮานั่นละอายุคนจะมานับมือสั่น มือสั่นตายไปเพราะท่านใหญ่ ท่านใหญ่ ท่านใหญ่ท่านใหญ่ไฟละสิเกิดในบ้านลมละสิปานพัดเฮือนมีเดือนนับมือใหญ่ไหลไปซ่อมบึงแล้วก็เกิดพยาธิให้ยาแก้บ่มีตกวางเขียวบ่บีปีบุญชาวมนุษย์เมื่อถึงเล่ามันเป็นเกิดขึ้นระยะมาเดี๋ยวนี้เป็นสินค้าราคาสูงตายไงทั้งจับเป็นจับจากตลาดทางอันเมียนปานนั้นก็บ่ฟังตกละสมัยบางครั้งบ่มีดอกผู้สอนคนหากมีเอาปัญญาเขียนผลิตเอาเองได้ตกสมัยมาแล้วคนทำเป็นไปทัวเล็กน้อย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  น้อยน้อยนั่นก็เอาหัวไหลเข้ากันมันคือจังมาเป็นมาตัวแผ่นดินศาสนายังบ่สิ้นคนสองผู้บ่มือนั่นเดี๋ยวมาฟังธรรมพระพุทธองค์เฮาแนวเราบ่เศร้านั่นคือเราบ่มีเลยทั้งเศร้านับมือได้สิเจงได้สิเจงได้สิเจงมันบางเกิดขึ้นเองตกสมัยนี้ละแม่นบางนี่ละไม่ไหวผัวไป
เจ๊เขาเจ๊เขา
ติดเพิง
ติดเบือง
แย่มากแม่กับพ่อย่านดอกขันมีแดงแดงจังสิ ห้อยห้อย แม่ตื่นแม่มันจะมาตี
ยกแรกยกแรกยกแรก เอาแท้เด้น่ะ
ตกบางโลกคอนใหม่เพราะมนุษย์บ่มีศีล แอนดินไหวคนตายวนไว้ไหลล้นเป็นน้ำข้นเฮาบ่หรือดินดอนธรรมชาติถ้าให้พลิกให้ปีนดินน้ำฟ้าทองประชาชนพี่น้องเกิดบ่คือหมอลำเทวดาอินพรหมอยู่ใสเดียวนี้กับพระเมธรณี ปัตตภีดินดอนบนเฮาอาศัยสุลบนแผ่นดินแผ่นยา เทวบุตรเทวดา มีบ่ให้สอน เบิ่ง โอ้ยเนาะ
บ่ต้องเล่นเสียงดอกเสียงละเข้าหันของเทศ
เอาเดี๋ยว
ของเทศถ้าเขาได้กินข้าวสากเขาก็ไปตัว
ให้ลงตี
นั่นคือแต่เขาพักแน่แท้
<laughs>
โอ้แต่ก่อน
ย่ามเขาเกิดเดือดร้อนเขาอ่อนไหวเพึงผู้ใดเดี๋ยวนี้ได้พวกมนุษย์ลงผิดปัตตภีดินดอนบนเฮาอาศัยสนบนแผ่นดินแผ่นหญ้าคือกันกับหมดงามอาศัยปลูกข้าวน้ำเฮือนบ้านได้พักเศร้าข้างหนึ่งนั้นองค์พระพุทธเจ้าได้สู่ต่อพญามารเทวดาอินพรหมลังนี้ปัวยานพระองค์พ้นผ่านสู่บนี้ไปยายพี่ก็พระเมธรณีมาสาต่อสู่บ่กลัวยานพวกโมมารฮีดมวยผลให้เป็นน้ำฮีดมวยผมให้เป็นน้ำท่วมพวกงูพญามารบันดาลมาเป็นของ เป็นของลอง ไหลเป็นเขื่อนคืนเอาคนเอาสางพญามารตายจุมยกมือขึ้นจอ ก็ขอเว้าเรื่องเข้าองค์พระพุทธเจ้าได้ย่อยกสรรเสริญธรณีมีคุณสู่คนให้จำไว้ให้พุทธธรรมบนสร้างถวายทานเดทานยามหยาดน้ำถวายทานธรณีรับรู้จำไว้เพื่อพญาขอกราบเรียนทุกท่านมวลหมู่ชาวมนุษย์ผู้ว่าฟังคำพระพุทธองค์สอนสีปัตตภีดินพื้นเป็นสมบัติอันล้ำค่าเทวบุตรเทวดาอาศัยตามแม่น้ำลำห้วยละหอมผู้และมนุษย์ก็ได้หูในห้วยหอมผู้ผามีเพชรนินจินดาคา สูงไหลล้นคนผู้ไปหาได้บุญหลาย ยังเต็มที่เป็นอัญมณีมาผลิตแกงแต้มเป็นสินค้าออกขายหากแม่ธรณีใจหายดินทับผู้ลงขุดตายแน่คุ้มเงินคุ้มทองก็หอกไม้นายหาขุดเจ้าบ่อน้ำมันเอามาเป็นสินค้าธรณีก็บอกว่าน้ำประปาหมูนั่นหาคนคนเอาธรณีละเจ้าแสนทุกข์ทรมานหลายประการแล้วคนในคมเหงหลายด้านธรณีบันดาลปากว่าเป็นความเบาอดเอาปล่อย แสงธรณีกันแสงธรณีห้องไห้ เอามา โลก ทรงสกา ละพ่อแม่ เอ้ ย โอ้ โอ้ โอ้ยนา โอ้ยน้อ โอ้
โล่งทางหลัดบ่มีสีหน้านวลเบิดเวลา
โอ้ยหมดจบก่อนกูก็ลงบ่ได้เนาะ
เอาสวดๆให้หมอลำครูเอกอีกจักรอบนะครับ ผ่านไปนะครับ หมอลำดังจาก